สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ไขก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานเรานะครับ ก็ปกติถ้าเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ น้ำก็พุ่งแรงดีนะครับ แต่พอนานๆไปครับตัวกรองเขานะครับ ก็จะชำรุดเสียหายนะครับ จากที่น้ำพุ่งดีๆ ก็กลายเป็นน้ำไหลเบานะครับ เกิดถ้าไหลเบาแล้ว เราแก้ปัญหาเบื้องต้นเราก็ทำการถอดกรองออกนะครับ จากน้ำที่ไหลเบาก็ไหลแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าการไหลแรงไม่ได้แรงแบบพุ่งนะครับ คือแรงแบบน้ำยังไงครับ แรงแต่ไม่พุ่งนะครับ ก็เป็นการล้างจานที่ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่าน้ำเขาไม่พุ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการทำให้น้ำพุ่งนะครับ ด้วยที่ปิดยาสีฟันนะครับ ฝาปิดเขาหัวปิดเขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเช็คน้ำดูนะครับ แบบนี้ครับเขาไหลไม่พุ่งไปแรงนะครับ ก็ทำให้เราไม่สะใจนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ มันไม่สามารถชำระล้างอะไรได้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราก็จะใส่ฝาปิดหัวปิดยาสีฟันไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะพอดีกับซิงค์น้ำนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ฝาปิดยาสีฟันไปแล้วนะครับ ก็น้ำเขาจะออกบริเวณนี้นะครับ ตรงที่เป็นรอยของฝายาสีฟันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาใส่หัวเขาก่อนนะครับ เรามาเช็คดูนะครับ นี่นะครับ น้ำเรานะครับ ก็ไหลพุ่งแรงนะครับ ก็เหมือนที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ที่มีตัวกรองครับ หรือตะแกรงนะครับ ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ